ปัจจุบันกำลังเผชิญกับปัญหามลพิษทางอากาศฝุ่นควัน PM 2.5 และ NOx มลพิษที่เกิดขึ้นส่วนหนึ่งมาจากรถดีเซล รถเบนซิน และรถใช้แก๊ส อุปกรณ์จัดเรียงกระแสลมสร้างขึ้นเพื่อช่วยลดควันดำลด PM 2.5 และลด NOx เพิ่มประสิทธิภาพรถยนต์ได้อีกด้วย อุปกรณ์จัดเรียงกระแสลม lomyen ติดตั้งได้ในรถที่มีเทอร์โบไม่มีเทอร์โบ และรถ V6 V8 ได้ อุปกรณ์จัดเรียงกระแสลม lomyen ได้รับการทดสอบที่สถาบันยานยนต์และได้จดอนุสิทธิบัตรแล้ว ติดตั้งในรถ 223 รุ่น 1,500 คัน